สรุปผลการปฏิบัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 7-11 กุมภาพันธ์ 2565 สสค.ลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม 35 ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน 11 ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์ จำนวน 22 ราย การติดต่อผ่าน LINE Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน 2 ราย ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 ในเรื่องเงินค่าจ้างและค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า จำนวน 1 ราย เป็นจำนวนเงิน 28,862 บาท
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน